สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาชวนคั่วพริกแห้งทำพริกป่น แล้วก็จะตำน้ำพริกปลาร้านะคะ เป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนู ซึ่งก็จะเก็บไว้ได้กินเรียกว่าเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ วัตถุดิบของเราในวันนี้ได้แก่ปลาร้าอันนี้ของสำคัญค่ะ ปลาทูหัวหอมมะนาวพริกป่น ชูรสน้ำปลาอะไรก็ว่าไป ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตั้งหม้อนะคะ เอาน้ำใส่ไป หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝารอน้ำเดือด พอน้ำเดือดปุ๊บ เราก็จะใส่ปลาทูลงไปค่ะ พี่ซื้อมา2เข่งก็จะได้อยู่4ตัว เข่งละ30 บาท เท่ากับว่าค่าปลาทูวันนี้ของพี่เนี่ยอยู่ที่60 บาท ทีนี้นะคะ เราก็จะรอให้น้ำเดือดอีกรอบ หลังจากนั้นก็จะใส่ปลาร้าค่ะ ถ้าใครชอบนัวหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย หลังจากน้ำเดือดนะคะ เราก็เติมน้ำปลาร้าค่ะ ใครชอบเข้มข้นก็เติมได้เลยนะคะ เยอะหน่อย อย่างพี่เนี่ยชอบเข้มข้นพี่ก็จะใส่เยอะหน่อย ตั้งน้ำต่อไปอีกสักครู่ค่ะ เพื่อที่ให้ปลาทูนะสุก ช่วงนี้นะก็จะได้กลิ่นเนี่ยหอมลอยละล่องไปถึงเรียกว่าหัวซอยท้ายซอยเลย อาจจะหอมสำหรับพี่คนเดียวอะเนาะ เพราะเราชอบกินใช่ปะ พอบางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมพี่ชวนทำเมนูประหยัดตั้งแต่ยังไม่ถึงกลางเดือน เขาเรียกว่าคนเตรียมพร้อมค่ะ หลังจากที่ปลาทูสุกแล้วเราก็จะตักใส่จานมาเอาไว้ให้เย็นนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย4ตัว ถือว่าได้ตัวใหญ่แล้วก็เยอะเหมือนกันนะ พอปลาทูเย็นแล้วเราก็จะแกะเนื้อออกมา ช่วงตอนนี้เราต้องเลือกก้างออกมาดีๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดกินไปเจอก้างก็จะเสียอรรถรสในการกินได้ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการตำค่ะ การตำเนี่ยพี่จะใช้เวลาตำนานสักหน่อยนะ เพราะว่าพี่ต้องการให้เนื้อปลาทูมันละเอียด พอตำละเอียดเนี่ยเวลาเราไปใส่กับน้ำปลาร้าเนี่ยเนื้อมันจะฟู พอเนื้อฟูเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้น ได้เยอะขึ้น มันก็จะกินได้นานขึ้นใช่ปะ หลังจากที่เราตำเนื้อปลาทูละเอียดแล้วนะคะ พี่ก็จะตักไปใส่ในหม้อน้ำปลาร้าที่ว่าเตรียมเอาไว้ สังเกตไหมคะเนี่ยพอเราตำละเอียดเนี่ย เนื้อมันจะฟูเวลาผสมกับน้ำปลาร้าเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ปริมาณที่เยอะขึ้น เนี่ยดูน่ากินนะคะ เห็นไหมมันก็จะเนียนละเอียดไปเลย แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเอาหม้อเนี่ยไปตั้งไฟอีกรอบให้มันเดือด เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้กินได้นานๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาหัวหอมที่เราซอยเตรียมเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปค่ะ ใครชอบกินหัวหอมก็อาจจะใส่ได้เยอะมากกว่าของพี่นะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยพริกป่น พริกป่นเนี่ยที่เราคั่วเองหอมนะคะ พี่ชอบกินเผ็ดพี่ก็จะใส่ลงไปเยอะเลย จากนั้นนะคะเราก็เติมไปเลยผงปรุงรส น้ำปลา ใครชอบมากชอบน้อยก็เอาตามที่สะดวกเลยค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ และก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ จำได้ไหมคะที่พี่บอกว่าทำอาหารทุกครั้งห้ามลืม นั่นก็คือเกลือค่ะ เพราะเกลือเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมรสชาติของอาหารทุกอย่างให้มันกลมกล่อมยิ่งขึ้น จากนั้นนะคะ พี่ก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ แต่บางคนอาจจะบีบตอนที่ว่าจะเอามากินก็ได้นะ ทีนี้เราก็จะเอาหม้อน้ำพริกเนี่ยลงไปอุ่นอีกรอบหนึ่ง ตั้งให้มันเดือดเลยนะคะ ให้เดือดจนจัดเลยเพราะว่าเราจะได้เก็บไว้กินได้นานๆ พอเสร็จแล้ว ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็จะมาแบ่งใส่กระปุกเลยค่ะ นี่เห็นไหม อย่างหม้อหนึ่งของพี่เนี่ยก็จะได้หลายกระปุกนะ กระปุกไม่พอก็ใส่ถุงไป เขาบอกว่าน้ำพริกยิ่งกินยิ่งสวยนะ ไม่อย่างนั้นน่ะเขาก็จะมีเพลงมาร้องหรอว่ากินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่พี่ชวนมาทำในยุคประหยัด ยุคที่ว่าต้องรัดเข็มขัดกันจนเอวคอดไปเลยทีเดียว จบกันไปสำหรับหนึ่งเมนูง่ายๆในยุคประหยัดนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ